สะดุดรักหัวใจจอมซน ตอนที่สิบแปด แผนล่อเสือ ขอบคุณนะ หลังจากอาบน้ำเสร็จ แม่บ้านก็ขึ้นมาเอาเสื้อผ้าของกรุนุชไปซัก คุณนุชจะทานอาหารเช้าเลยไหมคะ มะปรางถามก่อนที่จะถือตะกร้าผ้าออกจากห้อง ยังหรอกจ้า เดี๋ยวรอคุณภพมาก่อนดีกว่า ขอบใจมากนะจ๊ะมะปราง กรุนุชบอกมะปรางแล้วเดินขึ้นเตียงทั้งที่ยังใส่เสื้อคลุมของตรีภพ เพราะเสื้อผ้าของเธอมะปรางกำลังจะเอาไปซักให้ กรุนุชล้มตัวลงนอนอย่างเมื่อยล้าและหลับไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อตรีภพกลับเข้ามาในห้องนอน เขาก็พบว่าหญิงสาวหลับสนิทไปแล้ว เขาก้มลงจูบที่แก้มของเธอแล้วเดินเข้าห้องน้ำไป หลังจากที่ตรีภพอาบน้ำเสร็จแล้ว เขาก็ล้มตัวลงนอนข้างๆหญิงสาว แล้วก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้าเช่นกัน สองหนุ่มสาวหลับไหลไปโดยไม่รู้ตัว กว่าทั้งสองจะตื่นก็เป็นเวลาบ่ายแก่ๆเข้าไปแล้ว กรุนุชเริ่มขยับตัว แต่รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรมารัดที่เอว และรู้สึกเหมือนมีลมเป่าที่ต้นคอ หญิงสาวลืมตาตื่นขึ้น ก็เห็นชายหนุ่มนอนกอดเธอจากทางด้านหลัง เขายังหลับสนิท คงเหนื่อยมาก หญิงสาวคิดในใจ เธอเหลือบไปดูนาฬิกาที่ตั้งอยู่ที่ข้างเตียง จะบ่ายสามโมงแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่ได้โทรหาคุณแม่เลย กรุนุชคิดได้จึงค่อยๆขยับตัวให้เบาที่สุด เพราะกลัวชายหนุ่มจะตื่น แล้วรีบกดโทรศัพท์ที่อยู่ในห้องนอนของตรีภพโทรหาแม่เธอทันที แม่คะ ตอนนี้นุชอยู่ที่บ้านคุณภพนะคะ จ้า คุณภพเขาโทรมาบอกแม่ตั้งแต่เช้าแล้ว ลูกปลอดภัยดีก็ดีแล้ว นุชต้องขอโทษแม่ด้วยนะคะ ที่ทำให้แม่เป็นห่วง พ่อว่ายังไงมั่งคะ พ่อไม่ว่าอะไรหรอกจ้า ลูกโตแล้ว อีกหน่อยก็แต่งงานแล้ว พ่อกับแม่เคารพการตัดสินใจของลูกนะจ๊ะ สบายใจได้จ้ะ แม่รักลูกนะจ๊ะ นุชก็รักแม่นะคะ สวัสดีค่ะแม่ กรุนุชพูดจบก็วางโทรศัพท์ เธอเดินกลับเข้ามาที่เตียงนอน ซึ่งตอนนี้ชายหนุ่มก็ตื่นนอนแล้ว หญิงสาวเดินเข้ามานั่งใกล้ๆ ชายหนุ่มรีบคว้าตัวเธอให้ล้มตัวลงนอนข้างๆเขาอีกครั้ง ว้ายคุณภพคะ หญิงสาวร้องเสียงหลงเมื่อชายหนุ่มทับบนตัวเธอ ทั้งคู่อยู่ในชุดเสื้อคลุมตัวเดียว ชายหนุ่มก้มลงจูบแก้มหญิงสาว ทำไมรีบตื่นจังล่ะครับ นอนต่อดีกว่านะ ไม่ดีกว่าค่ะ นี่ก็บ่ายมากแล้วนะคะ นุชหิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว เราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะคะ กรุนุชพูดจบ เธอพยายามขยับตัวเพื่อให้พ้นจากพันธนาการของชายหนุ่ม ผมหิวนุชมากกว่า ชายหนุ่มกระซิบเบาๆที่ข้างหูของหญิงสาว และจูบที่แก้มอีกครั้ง ก่อนที่จะบรรจงกดริมฝีปากของเขาเข้ากับริมฝีปากของหญิงสาวอย่างตั้งใจ เขาจูบเธออย่างดื่มด่ำอ่อนหวานจนหญิงสาวเคลิบเคลิ้ม จูบตอบชายหนุ่มอย่างลืมตัว ขณะที่ทั้งสองกำลังจะจูงมือกันไปบอกรักในดงดอกรักอย่างดื่มด่ำ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น นิยายรักก็สะดุดลงทันที คุณภพคะขออนุญาตค่ะมะปรางเอาเสื้อผ้าของคุณนุชมาให้ค่ะเสียงของมะปรางร้องบอกที่หน้าประตูทำให้ตรีภพถึงกับหัวเสียผิดกับกุลนุชเธอหัวเราะออกมาเบาๆแล้วรีบลุกขึ้นจัดเสื้อคลุมให้เข้าที่แล้วไปเปิดประตูให้มะปราง แห้งแล้วเหรอจ้ามะปรางขอบใจมากนะกุลนุชบอกแล้วเปิดประตูให้มะปรางเอาเข้ามาในห้องคุณนุชกับคุณภพหิวหรือยังคะนมอุ่นให้มาถามด้วยค่ะมะปรางถามด้วยสีหน้าแดงระเรื่อเพราะเห็นมองเห็นตรีภพผู้เป็นเจ้านายนอนอยู่บนเตียงเสื้อคลุมหลุดลุ่ยเผยให้เห็นแผงอกและมีผ้าห่มคลุมแค่ครึ่งตัว หิวแล้วจ้ามีอะไรก็เอาขึ้นโต๊ะให้หมดเลยนะจ๊ะเดี๋ยวนุชกับคุณภพจะลงไปทานฝากขอบคุณนมอุ่นด้วยนะจ๊ะกุลนุชรีบบอกมะปรางเพราะเห็นว่าเธอมองทั้งสองแบบอายๆเมื่อมะปรางออกไปจากห้องแล้วกุลนุชหันมาหาชายหนุ่มที่นอนหน้ามุ่ยอยู่ที่เตียงคุณภพคะไปแกล้งมะปรางงั้นทำไมคะเห็นไหมเขาอายหน้าแดงหมดแล้วกุลนุชพูดเธอดึงผ้าห่มไปปิดที่หน้าอกของชายหนุ่ม ก็เขาเข้ามาขัดจังหวะเราทำไมล่ะครับ อย่างงอแงสิคะเดี๋ยวนุชไปแต่งตัวก่อนนะแล้วลงไปทานข้าวกันดีกว่าหิวแล้วพูดจบหญิงสาวก็รีบถือชุดที่มะปรางเอามาให้เดินเข้าห้องน้ำไปปล่อยให้ชายหนุ่มมองตามตาละห้อย ผมว่าคุณนุชเอาเสื้อผ้ามาทิ้งไว้ที่บ้านหน่อยก็ดีนะครับที่พบบอกขณะเดินลงบันไดจากชั้นบนไม่เป็นไรหรอกค่ะอีกหน่อยก็ต้องย้ายมาอยู่แล้วรอทีเดียวเลยกลุนหันบอกชายหนุ่มยิ้มยิ้มที่พบเดินโอบเอวของหญิงสาวพาไปที่ห้องอาหาร ตื่นแล้วเหรอคะคุณนุชคุณหนูนมอุ่นทักทายขณะเดินถือถาดผลไม้เข้ามาที่โต๊ะอาหารสวัสดีค่ะนมอุ่นคุณนุชยกมือไหว้ทักทายผมหิวจังเลยครับนมเมื่อคืนผจญภัยจนหมดแรง ตีภพบอกนมอุ่นพร้อมกับเลื่อนเก้าอี้ให้กุลนุชนั่งมะปรางตักข้าวแบบอายๆ ขอข้าวเยอะๆเลยนะมะปรางคุณภพต้องเติมพลังชายหนุ่มบอกมะปรางด้วยสีหน้าขำๆกับอาการของมะปรางเธอคงคิดว่าเขาทำอะไรกับกุลนุชจนหมดแรงแน่ๆเลย คุณภพคะ กุลนุชปรามชายหนุ่มให้หยุดล้อมะปราง นายเหลี่ยมเอากระเป๋าถือของคุณนุชและของคุณหนูมาให้แล้วนะคะอยู่ในห้องรับแขกนะคะนมอุ่นบอกทั้งสองกุลนุชเลยบอกให้นมอุ่นไปพักผ่อนเดี๋ยวเธอจะดูแลตีภพเองเป็นยังไงบ้างคะเมื่อเช้าเรียบร้อยดีไหมกุลนุชถามตีภพเรื่องเมื่อเช้าที่เขาไปจัดการครับผมเอาทะเบียนรถที่คุณจดให้ไปให้ตำรวจเขาบอกว่า คงได้ตัวการไม่ยากไม่เกินสองวันรับรองจับตัวได้แน่นอนครับตีภพบอกพร้อมกับตักข้าวใส่ปากอย่างอร่อย ไหนบอกว่าไม่หิวไงคะกุลนุชแกล้งพูดหยอกชายหนุ่มที่ปากบอกว่าไม่หิวข้าว แต่ถ้าได้กิน ก็คงอิ่มทั้งวันแล้วครับชายหนุ่มบอกด้วยสายตาเจ้าเล่ห์จนหญิงสาวหน้าแดงระเรื่อ ทานข้าวไปเลยคุณไม่ต้องพูดแล้วกุลนุชรีบบอกแล้วตักอาหารใส่จานให้ชายหนุ่มเมื่อนึกถึงคำพูดของเขาหลังรับประทานอาหารเสร็จแล้ว คุณนุชครับเดี๋ยวไปบ้านคุณลุงกับผมหน่อยนะครับท่านให้ไปหาที่บ้านจะคุยเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรานะครับตีภพบอกหญิงสาวขณะเดินเข้ามาที่ห้องรับแขก ไปสิคะนุชจะได้ฟังรายละเอียดต่างๆด้วยกุลนุชบอกพร้อมกับหยิบกระเป๋าถือขึ้นมารีบเปิดกระเป๋าควานหาโทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาดู มีสายเข้าตั้งหลายสายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนุชขอโทรศัพท์หาเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ กุลนุชพูดจบก็เดินออกไปที่หน้าบ้านเพื่อโทรศัพท์หาเพื่อนที่โทรหาเธอเมื่อวาน คุณนุชนี่เธอเก่งจังเลยนะคะ นมอุ่นไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนของคุณหนูเหมือนเธอเลย นมอุ่นเดินถือถาดใส่ถ้วยกาแฟเข้ามาให้ชายหนุ่ม นมอุ่นครับ ผมมีผู้หญิงแค่คนเดียวนะครับ คือคุณนุช ตรีภพบอกเสียงสูงค้อนนมอุ่น ค่ะ นมอุ่นล้อเล่น เห็นนายเหลี่ยมเล่าให้ฟังถึงเรื่องเมื่อคืน โธ่แม่คุณคงจะเสียขวัญน่าดู นมอุ่นพูดเสียงเบาๆด้วยความสงสารกุลนุช นมครับ คุณนุชเธอเข้มแข็ง ผมซะอีกเป็นห่วงเธอแทบแย่ ตรีภพบอกนมอุ่นขณะยกถ้วยกาแฟขึ้นดื่ม สมแล้วที่คุณหนูเลือกเป็นคู่ชีวิต นมดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทีมงานจะตกแต่งสถานที่เตรียมงานแต่งของผม เขาจะมาดูสถานที่ นมช่วยบอกคนของเราช่วยดูกับเขาด้วยนะครับ เออจริงด้วยสิคะ งานแต่งของคุณหนูใกล้เข้ามาแล้วนี่คะ ครับ นี่คุณย่าก็เรียกเข้าไปดูการ์ดแต่งงานตั้งแต่เมื่อวาน แต่เกิดเรื่องซะก่อน เดี๋ยวว่าวันนี้หลังจากไปหาคุณลุงแล้วผมจะพาคุณนุชไปหาคุณย่า ตรีภพบอกแม่นม และเล่าให้ฟังว่าคุณย่าตื่นเต้นมากที่จะได้จัดงานแต่งในครั้งนี้ ท่านก็รอมาตั้งนานแล้วนี่คะว่าเมื่อไหร่คุณหนูจะแต่งงานสักที อย่าว่าแต่คุณย่าเลยที่ตื่นเต้น นมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ นมครับ มันยังไม่เจอคนที่ใช่นี่ครับ อะไรใช่เลยคะ กุลนุชเดินเข้ามาใกล้ๆชายหนุ่มพร้อมกับยกแก้วกาแฟแก้วเดียวกับตรีภพขึ้นดื่ม แล้วทำสีหน้าเหยเก ขมจังเลยกาแฟคุณภพยี่ ขมก็ดีแล้วนี่ครับ ดีกว่าเค็มตั้งเยอะจริงไหมครับ ตรีภพแซวหญิงสาวเรื่องกาแฟที่เธอเคยใส่เกลือให้เขาดื่ม หญิงสาวมองค้อนชายหนุ่ม ตรีภพจึงเล่าวีรกรรมของหญิงสาวให้นมอุ่นฟัง พอได้ฟังนมอุ่นหัวเราะชอบใจเป็นอย่างมาก กุลนุชยิ่งค้อนชายหนุ่มเพิ่มเข้าไปอีก ทุกคนจึงหัวเราะดังลั่นห้อง ตรีภพออกโอบกอดหญิงสาวอย่างเอาใจ สัญญาว่าจะไม่เผาเธอให้นมอุ่นฟังอีก หลังจากคุยงานกับคุณลุงเสร็จแล้วตรีภพก็พากุลนุชไปพบคุณย่า รถของตรีภพแล่นเข้ามาจอดที่โรงรถในบ้านคุณย่า ทั้งสองหนุ่มสาวเดินโอบกันเข้าไปในบ้านอย่างมีความสุข สวัสดีครับคุณอาหญิง คุณย่าล่ะครับ ตรีภพยกมือไหว้ทักทายอาหญิง กุลนุชก็ยกมือไหว้ท่านอย่างนอบน้อม สวัสดีจ้า คุณย่าอยู่ในห้องนั่งเล่นนั่นแหละ รอเราอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อาหญิงบอกแล้วหันไปทางกุลนุช เป็นไงบ้างจ้าหนูนุช หายตกใจหรือยัง นุชไม่เป็นไรแล้วค่ะ แค่ปวดขานิดหน่อยค่ะ สงสัยจะวิ่งมากไป หญิงสาวพูดติดตลกเพื่อไม่ให้คนถามเป็นห่วง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณย่า ทั้งสองพูดพร้อมกัน คุณย่าสวมกอดหลานทั้งสอง คุณพระรักษาหลานย่าทั้งสองนะจ๊ะ ท่านพูดพร้อมกับลูบศีรษะหลานทั้งสองเบาๆ วันนี้อยู่กินข้าวเย็นกับย่าก่อนนะ แล้วค่อยกลับ คุณวรภาคงคิดถึงหนูนุชแย่แล้ว นุชโทรไปบอกคุณแม่แล้วค่ะ คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ กุลนุชเรียนคุณย่าแล้วหันไปรับแฟ้มที่มีรูปการ์ดแต่งงานมาดูจากคุณอาหญิง หนุ่มสาวช่วยกันเลือกดู เลือกหลายๆแบบก็ได้นะจ๊ะ เอางั้นเลยเหรอครับคุณย่า ตรีภพพูดแล้วช่วยหญิงคนรักที่นั่งอยู่ข้างๆเลือกแบบ ชุดแต่งงานล่ะ ไปตัดไว้หรือยัง อาหญิงถามขณะรับประทานอาหารด้วยกัน เพราะไม่เห็นพูดถึงเรื่องชุดแต่งงาน เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณภพสั่งพี่ที่ร้านประจำของคุณภพตัดให้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เราไปตัดชุดงานหมั้นนะคะ แหมเจ้าบ่าวรอบคอบจังเลยนะจ๊ะ ไม่ค่อยเห่อเลยนะ อาหญิงแซวหลานชาย แล้วตักอาหารให้คุณย่า ทุกคนคุยกันอย่างสนุกสนาน คุณย่ายังบอกอีกว่าให้คิดถึงที่จะไปฮันนีมูนไว้แต่เนิ่นๆ แต่งเสร็จจะได้ไปฮันนีมูนเลย จะได้มีเหลนให้คุณย่าอุ้มไวๆ กรุณอายม้วน เมื่อตีพจน์บอกว่าจะมีเหลนให้คุณย่าสักสองสามคน คุณย่าก็จะได้ไม่เหงา คุณย่าเห็นหลานสะใภ้หน้าแดงเขินอายก็หัวเราะชอบใจ ทำให้ที่โต๊ะอาหารของคุณย่าวันนี้ดูครึกครื้นเป็นพิเศษ เช้าวันรุ่งขึ้น แม่คะ เมื่อคืนนุชกลับดึก เลยไม่อยากรบกวนแม่นะคะ กรุณนุชเดินเข้าไปกอดแม่ทางด้านหลัง ขณะที่คุณวรภากำลังคนข้าวต้มในหม้อ จ้า แล้วเป็นยังไงมั่งล่ะหนู หนูน่ะหมู่นี้รู้สึกตัวจะติดกับคู่หมั้นเหลือเกินนะจ๊ะ คุณวรภาพูดเชิงน้อยใจลูกสาวสุดที่รักนิดๆ ที่หมู่นี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเธอเลย แม่คะนุชขอโทษนะคะ พอดีมีเรื่องยุ่งๆหลายเรื่องนะคะ แต่ตอนนี้เคลียร์ได้หมดแล้ว กรุณหอมแก้มแม่ฟอดใหญ่ อ้อนแม่เหมือนเคย คุณวรภามีหรือจะไม่ใจอ่อนกับลูกสาวคนนี้ ในตอนบ่าย กุลนุชก็ออกมาหารันติยา หลังจากที่แยกกับรันติยาแล้ว กุลนุชก็แวะซื้อของใช้ส่วนตัวที่ห้างแห่งหนึ่ง ขณะที่หญิงสาวกำลังดูแป้งที่มุมเครื่องสำอางอยู่นั้น มาลาตีก็เหลือบมาเห็นหญิงสาวที่กำลังฟังคำอธิบายสรรพคุณของเครื่องสำอาง ตายวันนี้คุณเลขามาเดินคนเดียวได้ด้วยเหรอคะ อ้าวคุณมาลาตีสวัสดีค่ะ ดิฉันมากับเพื่อนนะคะ แต่ตอนนี้เธอกลับไปแล้ว กุลนุชบอกเสียงเรียบๆ เพราะไม่อยากมีเรื่อง แล้วคุณภพไม่มาด้วยเหรอคะ หรือว่าเขาเริ่มเบื่อเธอแล้วหืมแต่งก็ยังไม่ทันได้แต่งเบื่อซะแล้ว มาลาตีพูดพร้อมกับเหยียดยิ้มที่ริมฝีปากของเธอ ดิฉันไม่ให้เข้ามาเองแหละค่ะ เกรงใจที่ต้องมานั่งฟังผู้หญิงคุยกัน ก็เรื่องเตรียมตัวก่อนเป็นเจ้าสาว นี่ดิฉันก็เพิ่งนวดตัวเสร็จค่ะ กุลนุชบอกอย่างหน้าตาเฉย ทำให้คนฟังแทบจะเต้นผางๆที่เสียหน้า แถมยังต่อหน้าคนหลายคนอีกต่างหาก พูดจบหญิงสาวก็เดินออกจากตรงนั้นทันที แต่มีหรือที่มาลาตีจะยอมลดลาวาศอกแค่นั้น เมื่อเห็นกุลนุชเดินหนี เธอก็รีบตามออกมาติดๆ นี่เธอคิดจะเดินหนีกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ มาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนนะยะ มาลาตีตามมาฉุดแขนกุลนุชให้หยุดเดิน คุณมาลาตีอย่าหาเรื่องกันดีกว่านะคะ นุชจะรีบกลับค่ะ จะรีบไปไหนยะ ฉันยังคุยไม่จบเลย เธออย่าคิดนะว่าคุณภพรักเธอแล้วฉันจะทำอะไรเธอไม่ได้ มาลาตีขึ้นเสียงใส่ด้วยความโมโห ในขณะที่สองสาวกำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น ก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์เดินเข้ามาประกบทั้งสองสาว พวกมันบอกให้ทั้งสองเดินไปอย่างเงียบๆ มาลาตีตกใจแทบหมดสติ อยากกรีดร้องออกมาดังๆ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะเหลือบไปเห็นปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวของพวกมัน พวกแกเป็นใครจะพาฉันไปไหน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ มาลาตีพูดขณะที่พวกมันพาสองสาวไปขึ้นรถตู้ที่จอดรออยู่หลังห้าง มันผลักสองสาวเข้าไปในรถ แล้วพวกมันก็ตามเข้าไป พอประตูรถปิดเรียบร้อย รถก็วิ่งออกไปทันที ในขณะนั้นเอง เหยื่อติดเบ็ดแล้วเริ่มปฏิบัติการได้ เสียงใครบางคนที่แอบมองดูเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนถึงพวกมันขับรถออกไป เขากรอกเสียงผ่านทางวิทยุมือถือ อะไรนะครับ คุณนุชโดนจับตัวไปแล้วเหรอครับ ครับ ครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ละครับ ตีภพพูดด้วยน้ำเสียงลนลานแล้วรีบออกไปจากห้องทำงานอย่างรวดเร็ว คุณนุช คุณนี่ดื้อจริงๆ ไม่น่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเลย ตีภพมีสีหน้ากังวลถอนหายใจอย่างแรง แล้วย้อนคิดไปถึงวันที่ไปหาคุณลุงที่บ้านวันนั้น กุลนุชขอเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อ อะไรนะครับ มันจับผู้หญิงอีกคนไปด้วยเหรอครับ ตีภพถามอย่างสงสัยว่าผู้หญิงที่ถูกจับไปด้วยเป็นใคร เห็นลูกน้องบอกว่าถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นคุณมาลาตี ลูกสาวท่านรัฐมนตรีบัญชานะครับ สารวัตรบอกคร่าวๆ และทางตำรวจก็ยังไม่ได้โทรแจ้งให้ท่านรัฐมนตรีทราบว่าลูกสาวของท่านก็โดนจับตัวไปด้วย เพราะรอให้แน่ใจก่อนว่าใช่ลูกสาวของท่านรัฐมนตรีบัญชาหรือไม่ รถตู้ที่จับกุลนุชและมาลาตีได้เลี้ยวเข้าไปที่สวนร้างแห่งหนึ่งแถวชานเมือง พอรถจอดสนิทที่หน้าตึกเก่าชั้นเดียว พวกมันก็เอาปืนจี้บังคับให้สองสาวออกจากรถ พวกแก พวกแกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ แกไม่รู้เหรอว่าพ่อฉันเป็นใคร มาลาตีตวัดเสียงสูงใส่พวกโจรที่จับพวกเธอมา ก็รู้นะสิจ๊ะถึงได้จับน้องสาวมาด้วย แหมมันช่างง่ายดายเสียจริงๆ ไอ้โจรคนหนึ่งมันพูดออกมาแล้วยิ้มที่มุมปาก เดินไป อย่าพูดมาก เสียเวลา นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว ไอ้โจรอีกคนมันบอก เมื่อทุกคนเข้าไปในตึกมันก็จับสองสาวขังไว้ในห้องที่มิดชิด ใส่กุญแจแน่นหนา ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกบ้า คอยดูนะ ถ้าฉันออกไปได้ ฉันจะให้คุณพ่อฉันจัดการพวกแกให้หมดเลย มาลาตียังไม่ยอม เธอตะโกนทั้งด่าทั้งเอามือทุบประตูจนแทบหมดแรง เพราะหล่อนคนเดียวทำให้ฉันซวยไปด้วย มาลาตีหันมาเล่นงานคุณนุชแทนซะงั้น สงบปากสงบคำเอาไว้ดีกว่านะคะ เก็บแรงเอาไว้ดีกว่า คุณนุชบอกมาลาตีด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว เพราะเธอรู้สึกรำคาญมาลาตีเต็มทีแล้ว มาลาตีสะบัดหน้าใส่กุลนุชแล้วเดินไปอีกทาง เมื่อไหร่ลูกพี่จะโทรหาเจ้านายครับ เสียงพวกมันคุยกันอยู่นอกห้องแว่วมา กุลนุชเดินเข้าไปใกล้ประตูจะได้ฟังพวกมันคุยกันอย่างชัดๆ แล้วลูกพี่จับนางลูกสาวรัฐมนตรีคนสวยนี่มาด้วยทำไมครับ ก็นายเขาไม่พอใจที่ไปขอความช่วยเหลือพ่อมันแล้วพ่อมันปฏิเสธ อ้าว แล้วไม่กลัวพ่อมันจะเล่นงานเหรอครับ ไม่หรอก นายบอกว่าพ่อมันหน้าบางจะตาย เรียกค่าไถ่เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น นายบอกเอง ขณะที่พวกมันกำลังคุยกันอยู่นั้น กุลนุชก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเอ่ยชื่อผู้จ้างวานเสียที เมื่อไหร่จะเอ่ยชื่อนายมีชัยสักทีนะฟังตั้งนานแล้วกุลนุชบ่นในใจแล้วมีเสียงโทรศัพท์มือถือของไอ้โจรมันดังขึ้น ครับนายครับครับได้ครับผมจัดการให้เดี๋ยวนี้ละครับครับ เสียงไอ้โจรผู้เป็นลูกพี่มันกรอกเสียงคุยผ่านทางโทรศัพท์ เฮ้ยเจ้านายมีชัยสั่งการแล้วเว้ยเดี๋ยวข้าจะไปโทรหาพ่ออีนางคนสวยให้มันเตรียมเงินเรียกค่าไถ่ลูกมันสิบล้าน แล้วแฟนไอ้เจ้าของบริษัทใหญ่นั่นล่ะลูกพี่ลูกน้องอีกคนสงสัยว่านายมันจะเรียกค่าไถ่เท่าไหร่ คุณมีชัยเข้าให้เรียกยี่สิบล้านเพราะมันเป็นตัวต้นเรื่องลูกพี่มันบอกให้ลูกน้องมันหายสงสัย เป็นไอ้คุณมีชัยจริงๆด้วยที่บงการพวกมันกุลนุชเมื่อได้ฟังว่าคนร้ายคุยกันถึงชื่อคนบงการก็เริ่มมั่นใจว่าตำรวจต้องจับมันได้แน่นอน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกบ้าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะจับฉันมาทำไมปล่อยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะมาลาตีตะโกนออกมาเป็นระยะระยะพร้อมกับเอามือทุบประตู เงียบได้แล้วอย่าส่งเสียงดังไม่งั้นพี่จะเข้าไปจ้ำเล่นจ้ำจี้กับน้องในห้องเลยนะจ๊ะเสียงไอ้โจรดังลอดออกมาจากประตูทำให้มาลาตีหยุดทุบประตูทันทีและหุบปากลงหันมาทำตาเขียวใส่กุลนุชแทน เพราะหล่อนคนเดียวทำให้ฉันเดือดร้อน ไอ้คุณมีชัยนั่นต่างหากที่ทำร้ายคุณไม่ใช่ฉัน คุณก็ได้ยินแล้วนี่ที่ไอ้พวกนั้นมันคุยกันข้างนอกดิฉันว่าคุณน่ะควรสงบสติอารมณ์ได้แล้วนะคะ แกกล้าดียังไงมาสั่งสอนฉันนางเด็กเมื่อวันซืนหยุด ฉันบอกให้คุณหยุด ถ้าไอ้พวกข้างนอกเข้ามาฉันจะไม่ช่วยคุณนะเข้าใจไหม กุลนุชตะโกนใส่หน้ามาลาตีอย่างเหลืออดจนเธอหุบปากลงในทันที คุณอย่าให้ฉันหมดความอดทนที่ผ่านมาฉันไม่เอาเรื่องคุณก็ดีเท่าไหร่แล้วกุลนุชถลึงตาใส่มาลาตีคืนบ้าง ฉันไปทำอะไรหล่อนไม่ทราบยะมาลาตีลอยหน้าลอยตาถาม คุณก็รู้อยู่แก่ใจยังมาถามอีกอยากดูคลิปไหมล่ะคะดิฉันมีทั้งรูปและทั้งเสียงตั้งแต่คุณจ้างคนมาตบดิฉันจนถึง กุลนุชพูดไม่จบมาลาตีรีบบอกให้หญิงสาวหยุดพูดเธอไม่อยากฟัง ที่อย่างนี้แหละไม่อยากฟังเดือดร้อนแค่นี้ทำเป็นโวยวาย กุลนุชพูดเสียงเข้มเธอหันไปจ้องหน้ามาลาตีอย่างเอาเรื่อง เวลาทุ่มกว่าแล้ว กินข้าวซะน้องสาวเดี๋ยวจะไม่มีแรงกว่าจะถึงเย็นพรุ่งนี้ไอ้คนร้ายมันเดินถือข้าวกับน้ำเข้ามาให้สองสาวในห้องแล้วมันก็ยิ้มที่มุมปาก แหมสวยอย่างนี้น่าจับทำเมียเสียจริงอยากเป็นเมียพี่ไหมจ๊ะน้องสาวไอ้คนร้ายมันเอามือยื่นเข้าไปจับที่แก้มของมาลาตีว้ายไอ้บ้าอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะหญิงสาวร้องด่าทอมันต่างๆนานาจนมันโมโหผลักมาลาตีนอนลงกับพื้นพร้อมกับโถมร่างเข้าไปหาหญิงสาวมาลาตีร้องลั่นด้วยความกลัวว้ายช่วยด้วยอย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้บ้าไอ้บ้าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้บ้ากุลนุชตะโกนออกมาแล้วเธอก็ใช้เท้าถีบร่างของไอ้คนร้ายมันล้มไปกองกับพื้นไอ้โจรร้ายมันรีบหันกลับมาและลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เก่งอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะจับทำเมียทั้งคู่เลยพูดจบมันรีบเดินย่างสามขุมเข้าไปหากุลนุชเก่งนักเหรอมันพูดจบพร้อมกับเงื้อมือจะตบหน้าของหญิงสาวแต่มีหรือหญิงสาวจะให้ตบเธอรีบจับมือของมันไว้และแถมเขากระแทกเข้าไปที่ท้องของมันอย่างเต็มแรงโอ้ยมันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดกุลนุชไม่รอช้าใช้เท้าเตะเข้าไปที่ปลายคางของมันอีกทีหนึ่งมันล้มลงไปที่กองกับพื้นแล้วแน่นิ่งไป สมน้ำหน้าไอ้พวกเลว กุลนุชสบถเบาๆขณะที่มาลาตีถึงกับตกตะลึงจังงังทำอะไรไม่ถูกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเอะอะโวยวายอะไรวะไอ้พินไอ้พินไอ้โจรอีกสองคนวิ่งเข้ามาในห้องประจวบกับที่กุลนุชกับมาลาตีกำลังจะวิ่งออกจากห้อง จะหนีไปไหนจ้าน้องสาวมันเล็งปืนมาที่สองสาวทำให้ทั้งกุลนุชและมาลาตีหยุดกึกและเดินถอยหลังกลับไป เอ็งไปดูไอ้พินมันสิโว้ยโดนมันเล่นงานซัดสลบไปเลยร้ายไม่เบานะจ๊ะน้องสาว ช่วยไม่ได้มันอยากมาทำร้ายพวกฉันก่อนทำไมกุลนุชตะโกนใส่หน้าพวกมัน ปากดีดังนะนี่ทนายไม่สั่งไว้ไม่ให้แตะต้องแล้วก็พวกพี่น่ะพาน้องขึ้นสวรรค์ไปแล้ว นั่งลงเลยอยู่นิ่งๆมันสั่งให้หญิงสาวทั้งสองนั่งลงแล้วหันไปบอกให้ไอ้พวกโจรอีกคน พาไอ้ผินออกไปจากห้องทั้งที่ยังสลบอยู่ เมื่อพวกคนร้ายออกไปแล้วกุลนุชก็หันไปถามมาลาตีที่ยังตัวสั่นด้วยความกลัว คุณมาลาตีเป็นยังไงบ้างคะไม่ต้องกลัวแล้วนะคะดิฉันจะไม่ยอมให้พวกมันมาทำอะไรคุณเด็ดขาดค่ะกุลนุชบอกพร้อมกับกุมมือหญิงสาวไว้ เธอเธอมาช่วยฉันทำไมทั้งที่ฉันทำไม่ดีกับเธอมาลาตีถามเสียงสั่นด้วยแววตาหวาดกลัว เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะฉันทนเห็นคุณถูกทำร้ายไม่ได้หรอกค่ะกุลนุชบอกเธอบีบมือมาลาตีเบาๆหญิงสาวร้องไห้ออกมาอย่างทนไม่ไหวเธอซบหน้าเข้ากับไหล่กุลนุชร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความกลัว ฉันฉันกลัวมากเลยฉันไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตของฉันจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้มาลาตีร้องไห้ออกมาอย่างหมดท่านางพญา ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วที่กุลนุชและมาลาตีถูกจับมารวมกันกุลนุชไม่ได้หลับทั้งคืนเพราะเธอมัวคิดแต่หาวิธีหนีหญิงสาวเล่าแผนการหนีให้มาลาตีฟัง แต่มาลาตีไม่เห็นด้วยเพราะเธอกลัวพวกโจรร้ายมันจะทำร้ายกุลนุชจึงทั้งปลอบทั้งขู่และเล่าแผนการคร่าวๆใหม่อีกครั้งให้มาลาตีฟังหญิงสาวจึงยอมทำตามแต่ยังไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นัก ในเวลาต่อมารถตู้แล่นออกจากสวนร้างด้วยความเร็วเพื่อมุ่งหน้าไปยังที่นัดหมายซึ่งอยู่ห่างออกไปจากนอกเมืองพอสมควร ไม่นานนักรถตู้ก็แล่นเข้ามาจอดที่หน้าโรงเลื่อยร้างแห่งหนึ่ง เมื่อรถตู้จอดสนิทไอ้โจรคนที่นั่งขนาบทั้งสองสาวก็ลงไปเปิดประตู พอประตูรถเปิดออก เราต้องเดินเข้าไปข้างในอีกนิดเพราะรถเราเข้าไปไม่ถึงลูกน้องมันบอกไอ้โจรที่เป็นลูกพี่ของมันจากนั้นมันก็มองมาที่สองสาวและบอกให้ลงจากรถตามไปติดๆโอ๊ยโอ๊ยปวดท้องฉันปวดท้องจังเลยช่วยด้วยฉันปวดท้องกุลนุชเอามือกุมท้องพร้อมกับงอตัวสีหน้าเจ็บปวดจนมาลาตีตกใจ กุลนุชกุลนุชเธอเป็นอะไรปวดท้องมากเลยเหรอกุลนุชมาลาตีรีบเข้าไปพยุงกุลนุชอย่างเป็นห่วงโอ๊ยฉันปวดท้องมากเลยค่ะฉันปวดท้องมากเลยช่วยฉันด้วย จากนั้นกุลนุชก็หันมากระซิบกับมาลาตีเดี๋ยวฉันบอกให้คุณวิ่งคุณมาลาตีรีบวิ่งออกไปจากที่นี่ทันทีเลยนะคะ โอ๊ยฉันปวดท้องฉันปวดท้องกุลนุชทั้งตะโกนทั้งกระซิบบอกมาลาตีขณะเดินเอามือกุมท้องตัวงอ อย่าสำออยเลยนะน้องสาวเดินไปอย่าตุกติกเดี๋ยวยิงไส้แตกลูกพี่มันบอกพร้อมกับแกว่งปืนไปมา และเมื่อเดินใกล้จะถึงทางเข้าประตูโรงเลื่อย วิ่งค่ะคุณมาลาตีคุณมาลาตีวิ่งค่ะวิ่งเร็วๆเลยค่ะคุณมาลาตีกุลนุชบอกมาลาตีแล้วเธอผลักตัวไอ้โจรคนที่เดินข้างหลังเธอด้วยความรวดเร็วเพราะมันไม่ทันตั้งตัวจึงล้มลงปืนที่อยู่ในมือของมันหล่นไปที่พื้นกุลนุชจึงแย่งปืนมาอย่างรวดเร็วส่วนมาลาตีก็วิ่งชนไอ้โจรคนที่อยู่ตามหลังของเธอล้มลงตัวเธอก็เซไปด้านข้างเกือบจะล้มแต่ก็ยังวิ่งหนีไปได้ หยุดอย่าขยับไม่งั้นฉันยิงพวกแกแน่กุลนุชบอกเสียงกร้าวพร้อมกับเล็งปืนไปที่ไอ้พวกโจร มารวมกันตรงนี้เร็วๆไม่งั้นฉันยิงไส้แตกเหมือนกัน ใจเย็นๆน่ะน้องสาวดูเธอสิแค่จับปืนมือก็ยังสั่นไอ้หัวหน้าโจรมันพูดพร้อมกับเสยะยิ้มปังปังปัง กุลนุชยิงปืนไปที่เท้าของพวกมันจนพวกมันตกใจหน้าซีดมารวมกันตรงนี้เร็วๆอย่าได้ฉันโมโหนะ กุลนุชบอกพวกมันด้วยสายตาเด็ดเดี่ยวจนพวกมันต้องมายืนรวมตัวกัน คิดเหรอว่าพวกแกจะรอดไปได้เดี๋ยวลูกน้องฉันก็มาสมทบไอ้โจรผู้เป็นลูกพี่มันบอก เพราะลูกน้องของมันอีกคนเอารถไปเก็บเพื่อหลบตำรวจซึ่งก็จริงดังคาดครู่ต่อมามาลาตีก็เดินกลับมาพร้อมกับไอ้โจรวายร้ายคนนั้นมันถือปืนจ่อมาทางด้านหลังของเธอ กุลนุชเราแย่แล้วมาลาตีบอกเสียงสั่น ฮ่าพี่บอกแล้วไงน้องสาวว่าน้องทำอะไรพวกพี่ไม่ได้หรอกไอ้โจรมันหัวเราะออกมาอย่างสะใจแต่พวกมันหัวเราะได้แค่แป๊บเดียว เมื่อมีผู้ชายอีกสองคนเดินเอาปืนมาจ่อที่หัวไอ้พวกโจรคนที่มันจับมาลาตีเข้ามาหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้พวกเราล้อมพวกแกไว้หมดแล้ว คุณมาลาตีคะเราปลอดภัยแล้วค่ะตำรวจมาช่วยเราแล้วสองสาวกอดกันอย่างดีใจสารวัตรจรูนนำกำลังมาช่วยสองสาวได้ทันเวลาพอดีเพราะได้ยินเสียงปืนที่กุลนุชยิงนั่นเอง และลูกน้องของท่านโทรรายงานเหตุการณ์ให้ทราบจึงรีบนำกำลังมาซุ่มรอออกมาช่วยสองสาวไว้ได้ทัน ระห่ำอีกแล้วนะครับคุณนุช ผมน่ะใจหายใจคว่ำหมดเลยสารวัตรจรูนแซวหญิงสาวแม้ก็คนมันใจร้อนนี่ค่ะยิ่งใกล้ค่ำแล้วกลัวสารวัตรจะทำงานลำบากค่ะกุลนุชบอกเสียงอ่อยเพราะเธอรู้ตัวดีว่าทำผิดแผนไปหน่อย คุณมาลาตีเป็นยังไงบ้างครับคงตกใจมากเลยนะครับหน้าซีดเชียวสารวัตรจรูนหันมาถามมาลาตีค่ะตกใจมากเลยค่ะแต่ถ้าไม่ได้คุณกุลนุชคงแย่ มาลาตีบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชั่วโมงต่อมารถที่สารวัตรจรูญกุลนุชมารตีนั่งมาก็แล่นเข้ามาจอดที่หน้าสถานีตำรวจ เมื่อทุกคนลงจากรถ ตรีภพก็รีบวิ่งเข้าไปหากุลนุชและสวมกอดเธอด้วยความเป็นห่วง คนดีของผมคุณปลอดภัยดีนะครับ ตรีภพพูดพร้อมกับเอามือลูบใบหน้าของหญิงสาวเป็นการสำรวจว่ากุลนุชปลอดภัยดี ขณะเดียวกันภาพที่สองหนุ่มสาวกอดกันและกันก็อยู่ในสายตาของมารตี หญิงสาวถึงกับน้ำตาคลอ เธอรีบวิ่งเข้าไปหาคุณพ่อแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น คุณพ่อคะ มารตีคิดว่าจะไม่ได้เจอหน้าคุณพ่ออีกแล้วค่ะ มารตีกลัวมากเลยค่ะ พ่อขอโทษนะลูกที่ดูแลลูกไม่ดี ปล่อยให้ลูกถูกคนร้ายจับตัวไป ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ มารตีเข้าใจว่าคุณพ่องานยุ่ง หญิงสาวกอดพ่อเอาไว้แน่นแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น ทุกคนกลับไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ พรุ่งนี้ขอเชิญคุณกุลนุชและคุณมารตีมาให้ปากคำด้วยนะครับ สารวัตรจรูญบอกก่อนที่จะสั่งให้ทุกคนแยกย้ายไปพักผ่อน ขอบคุณคุณกุลนุชมากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้คุณงานคงไม่สำเร็จเร็วขนาดนี้ สารวัตรจรูญหันมาทางกุลนุชก่อนที่เธอจะแยกไปขึ้นรถของตรีภพ หญิงสาวหันมายิ้มให้ท่านท่านสารวัตร ด้วยความยินดียิ่งค่ะ สวัสดีนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ กุลนุชพูดพร้อมกับยกมือไหว้ลาท่านสารวัตรจรูญแล้วเดินไปขึ้นรถที่จอดรออยู่ พบกันตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ